Go.
แซ่บหลาย ทักทายทุกคนค่ะ วันนี้มีปลาค่ะ แม่จะทำเมี่ยงปลาเผา แต่ว่าไม่ได้เผานะคะทุกคน อากาศข้างนอกไม่ค่อยดีค่ะ ก็เลยจะทำการล้างปลานะคะ ล้างปลาแล้วเราก็ปรุงรสใส่เกลือนี่แหละ ใส่แค่เกลือ แล้วก็เอาตะไคร้ใบมะกรูดยัดท้องเขานะคะ ถอดเกล็ดมาเรียบร้อยแล้วจ้า ดูก็ตัวใหญ่ จานหนึ่งพอดีอ่ะ สามีเขาก็คงจะชิมด้วย แต่เขาไม่กิน เขาจะกินเบอร์เกอร์นะคะแม่ ตอนนี้กำลังต้มขนมจีน จะทำเมี่ยงปลากินกับผักแซ่บๆ นะคะ เดี๋ยวรอชมกันนะทุกคน ว่าฝีมือจะออกมาเป็นประมาณไหนนะคะ อันนี้คือเกลือนะคะ เกลือเม็ดๆ แบบเม็ดใหญ่ๆ นี่แหละ ใส่เกลือ โอ้ย น่าสงสารไม่มีคนจับกล้อง ใส่เกลือนะจ๊ะ อนุมานว่าใส่เกลือ นี่นะคะ เครื่องสมุนไพรเรายัดท้องปลาเลยลงไปเลยจ้า นี่นะคะ เราจะยัดใส่นี่ แล้วเราก็ใส่ฟอยล์อบค่ะ อบเลยนะจ๊ะ ง่ายดี นี่นะจ๊ะ มีกระเทียมสามเกลอ ถั่วจ้า เอาขอตำก่อนนะจ๊ะทีเนี้ย
เราก็เอาทุกอย่างใส่ลงไปด้วยกัน แล้วเราก็โขลกๆ ตำๆ นะจ๊ะทุกคน เราพาไปดูปลาแป๊บหนึ่งจ้า มาแล้วจ้า นี่นะคะ โอ้โห น่าทานไหมล่ะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวอบอีกนิดนึงจ้ะ มาจ้า ทีเนี้ยเชิญรับประทานได้เลย มาแล้วนะจ๊ะ หน้าตาเป็นไงล่ะ บ่ได้ย่องเจ้าของเด้ค่ะ หน้าตามันก็ดีอยู่เด้ คิดว่าเด้เนี่ย เพื่อนๆ ว่าจั่งใดจ้า หน้าตาดีบ่ อู้ นี่น้ำจิ้มแซ่บที่สุดจากที่ทำมานะคะ เพราะว่าตั้งใจทำมาก แซ่บหลายจ้า กินกับผักกาดเนาะ ผักกาดแก้วนะ กรอบกรอบกรอบ อู้ แซ่บหลายจ้าทุกคน ให้ดูจากภาพนะคะ ถ้ากินกับเพื่อนหลายๆ คนน่ะ มานั่งนำกันน่ะ หลายๆ คนนะคะ ยุมเอายุมเอาขนมเส้นญาติกัน โอ้ แฮงสิแซ่บคัก นี่แบบกินผู้เดียวจ้ะ ขนาดกินผู้เดียวยังแซ่บปานนี้นะ อย่างน้อยๆ ต้องกินสักสามคนกำลังดีจ้ะ โอ้ย มาจ้ะมา
สวยๆ